อยู่
อุ๊ย ยายจ่ายตังค์หมูกะทะ
เอายาย
<chuckles> ตายแล้วกลับบ้านนอนบ่หลับแล้วไอ้มิวเอ๊ย <laughs>
อ๋อไม่พอแล้วออกร้านไม่ได้เดี๋ยว
ก็มือที่ไหนนะ
เอาจกให้จริงเว้ย
ให้เห็นแล้ว
จกให้จริงเว้ย
แล้วเอาไปจ่ายค่าหมูกระทะ
เฮ้
เอาเมื่อกี้ไม่ให้ไง
น้องก็บอกพ่อน้องก็บอกออกกู
พอเปล่า ยายโอนบัญชีบัญชี
<laughs> <laughs> โอ้ ถ้ายายได้จ่ายตังค์วันนี้นะยูเอ๊ย
ดูหน้าดูหน้า
กลับไปนอนบ่หลับได้สุดเอ๊ย <chuckles>
ดูทำหน้า
โอ้ยกูมากินแล้วนะ
มาจ่ายตังค์เหรอล่อมาจ่ายตังค์ว่ะ
<laughs>
ล่อมาจ่ายตังค์
เออ เออ เขาก็จ่ายได้แล้วเออ
ยายโอนมายายอ่ะโอนมาเลย
เอาโอมาเลย
เออ
ขอจ่ายขอตังค์แม่บ่ได้จักเที่ย
ยายบอก
มึงสิขอให้อายชาวบ้านเฮ็ดหยังไอ้มิ้ว <laughs>
อ้าวยายเป็นเจ้ามือ
อา ยาย โอ้ ยายจ่ายไปก็ได้
ก็เป็น ยายจ๋าเป็นเจ้ามือ
อือ
เออจ่ายแล้ว
เมื่อบ่ได้กิน เออ
เขาจ่ายแล้วอ่ะก็คุณครูว่าเขาหลอกลวง
เขาหลอกลวง
เขาหยอก เขาหยอกยาย หลานสาวก็ถือว่าโอเคแล้วเนี่ยทำ
เอา
อืม
อะไอ้เนื้อใจเหมือนแม่มันอ่ะ
เออ
เออ
ได้ใหญ่เหมือนแม่แต่เงินไม่ไม่มีเหมือนแม่ว่ะ
ลูกใครวะ
ก็ต้องเริ่มเก็บสิคะ ถ้าหนูเก็บมันก็ได้เหมือนกันน่ะ หนูบ่เก็บอะลูก อืม ถือว่าทำได้แม่ก็ปลื้มแล้วเนี่ย
ทำแล้วก็โซ่พาเขาอ่ะ ก็คนพาเขาขึ้นมามาบังงูมา บังงูขึ้นมาอ่ะมาบัง
อือฮึ
ถ้าใจหาเชือกเงื้อใจไปงำให้มันมาว่าคือพามันก็